สวัสดีครับนะครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสุผู้สุคนครับนะครับ หลายคนถามเข้ามา อาจารย์ครับนะครับ อยากที่ฝึก เล่นพิณเบื้องต้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องฝึกต้องเฮ็ดหยังนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้เป็นกีตาร์นะครับ ผมตั้งสายกีตาร์ นะครับกีตาร์ตั้งสายกีตาร์บ่ได้ตั้งสายพิณเด้โน้ตที่ติดอยู่นี่ก็เป็นโน้ตนะฮะ ที่ว่าสิใช้เล่นพิณใน การตั้งสายกีตาร์นะครับ ก็เลยติดให้เบิ่งอันดับแรกนั่นต้องฮู้จักหยังแน่นะครับ การเล่นกีตาร์พิณนะนะครับ ที่เราจะฝึกเลยนะครับคอร์ด A minor ทางในนะครับ A minor ทางนอกเขาจะจับแบบนี้เห็นบ่ล่ะครับ แต่วันนี้ A minor ทางในมันที่อยู่หม่องบาร์ห้านะครับเขาก็ทาบ นิ้วสี่นะครับ ไปที่บาร์ที่ห้าหรือว่าช่องที่ห้า หนึ่ง สอง สามที่ห้านับมานะครับเนาะนี่ทาบลงไปนะครับ แล้วก็จับคอร์ด A minor ให้ได้นะครับ จับคอร์ด A minor นะครับ โดยนะครับ สาย C นะครับสาย C นะครับสาย C ช่องที่เจ็ดเนี่ยเป็นตัวลานะครับนั่นคือตัว A เป็นโน้ตหลักนะครับเนาะก็คือลานะครับส่วนนะครับนิ้วนางนะครับสิจับเสียงมี นะครับ อ่า นิ้วลาจับเสียงมีสายหาช่องเจ็ดนะครับนิ้วนิ้วก้อยนะครับสาย C ช่องเจ็ดนะครับนิ้วนิ้ว C ทาบส่วนนิ้วกลางบ่ได้เฮ็ดหยังเอาซอยนิ้ว C กดนะครับซอยนิ้ว C กดนะครับอ่าลองกรีดสายลงมาโดยไล่จากสายหกนะครับเนาะ เนี่ยเฮ็ดแบบนี้บ่ให้มันบอดมีแห้งเท่าใดกดไปให้เบิดสำหรับผู้ที่ฝึกหัดหรือว่าฝึกดีดบ่ต้องย่านว่าเอ้านะครับ อันฝึกโดนปานใดจังสิเป็นบ่ต้องไปย่านฝึกทุกมือมันเป็นเองเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนห้าปีสิบปีมันก็เป็นเองนะครับเนาะบ่ต้องท้อบ่ต้องถอยนะครับเวลาฝึกอ่ะอยากฝึกแบบว่าบ่รู้ที่ฝึกหยังเลยครับมือนี่นะครับให้ฝึกกรีดสายให้มันอ่า ฝึกดีดให้มันอ่าม่วนก่อนฝึกดีดให้มันใสก่อน เนี่ยฝึกดีดแบบนี้ให้มันใสก่อนหรือนะครับอ่าดีดลงไป นะไปสะบัดอยู่ที่สายหนึ่ง นะครับ นะไปสะบัดอยู่ที่สายหนึ่งนะครับดีดลงมาดึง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  แบบนี้ นะครับสะบัดสายหนึ่งให้มันม่วนนะครับ เวลาเขาจะฝึกดีดนะครับบ่แม่นว่านะครับ ดีดอ้าวแบบว่าดีดบอดจังใดอาจารย์เอาดีดบอด นะครับนี่สาธิตให้เห็นเลยอ่าดีดบอดก็คือมันเกิดจากอย่างการดีดบอดนะครับเกิดจากอ่า พลังนิ้วหรือว่ากำลังกำลังในการกดของเขามันยังบ่ทันถึง เพราะฉะนั้นแล้ว มีแฮงเท่าใดกดไปให้เบิดสำหรับผู้ที่ฝึกหัดหรือว่าฝึกดีดนั่นกีตาร์โปร่งสิฝึกยากแต่กีตาร์ไฟฟ้าสิฝึกง่ายกดลงไปคักๆอ่ากดแล้วก็ฝึกดีดอยู่นี่ละ ร้อยรอบพันรอบนะครับหรือว่าห้าพันหรือว่าหมื่นรอบก็แล้วแต่นะครับฝึกไปนะฝึกแบบนี้ให้มันม่วนก่อน อ่าแล้วจังไปหาหัดไล่โน้ตนะครับโดยนะครับที่ผมเห็นผมเล่นเป็นประจำผมก็สิใส่นิ้วซี่หนีบตลอดนะครับเพื่อที่ว่าใส่นิ้วซี่หนีบแทนอย่างแทนคาโปนะครับก็คือเข่งเสียงแทนคาโปไปเลยอีกสามนิ้วก็เดินเดินอ่าเป็นโน้ตเป็นโน้ตจังเสียมันก็จะง่ายนะฝากไว้ครับสำหรับผู้ใดที่มักนะครับ การแนะนำหรือว่าการสอนดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับบ่เสียเงินถามฟรีครับนะครับศูนย์ แปด เจ็ดนะครับเก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดหรือว่าสิโทรมาก็ได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดยินดีให้คำแนะนำทุกท่านครับพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ